สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ผู้บริหารของ Ford เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็น Ford Everest รุ่นย่อยใหม่ ทำให้หลายฝ่ายมองว่าจะใช่ Ford Everest Raptor หรือไม่ และทั้งนี้มีภาพสิทธิบัตรงานดีไซน์ภายนอกของ Ford Everest ออกมาจากประเทศออสเตรเลีย และเมื่อดูองค์ประกอบแล้ว กลายเป็นว่ารุ่นใหม่นั้นจะเป็น Wildtrak มากกว่า Raptor โดยรูปลักษณ์ภายนอกของ Ford Everest ซึ่งดูจากในภาพใช้กันชนหน้าเหมือนกับ Ford Ranger Wildtrak ซึ่งมีจุดสังเกตเป็นแถบตัว X ที่เชื่อมต่อกระจังหน้าเข้ากับชายกันชนด้านล่าง ส่วนความกว้างของตัวถังและล้อดูไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนัก นอกจากนี้ยังมีล้อลายใหม่ และมีอุปกรณ์ที่ดูเหมือนกล้องรอบคันติดไว้ด้วย และจากภาพที่เห็นล้อที่นำมาติดตั้งนั้นน่าจะมีขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว ส่วนตำแหน่งทางการตลาดของ Ford Everest Wildtrak คาดว่าจะเทียบเท่าหรือสูงกว่า Platinum ที่มีอยู่แล้ว ส่วนในด้านขุมพลังเครื่องยนต์และรายละเอียดอื่นๆของ Ford Everest ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาในตอนนี้ ทั้งนี้เมื่อสอบถามไปยัง Ford ออสเตรเลียได้คำตอบแค่ว่าการจดสิทธิบัตรนั้นเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนการดำเนินธุรกิจตามปกติ และไม่จำเป็นต้องสื่อถึงแผนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในอนาคต ซึ่งเราคงได้แต่ติดตามกันต่อไปว่า Ford Everest ในภาพนั้นจะกลายมาเป็นจริงหรือไม่ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ